สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเคยกับรายการ
ท็อปทีวีรู้สักนิดชีวิตจะปลอดภัย
Top TV รู้สักนิดชีวิตจะปลอดภัย ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับอุบัติเหตุใกล้ ๆ ตัวเรานะครับ
ค่ะสำหรับอุบัติเหตุนะคะ อุบัติเหตุหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดหวังค่ะ และก็ไม่ตั้งใจในเวลาและสถานที่แห่งหนึ่ง เกิดขึ้นโดยที่ไม่มีสิ่งบอกล่วงหน้าค่ะ แต่มีสาเหตุและผลกระทบที่สามารถชี้วัดได้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ตัวอย่างพร้อม ๆ กันเลย
ค่ะจะเห็นได้ว่านะคะสถานการณ์ดังกล่าวเป็นสถานการณ์ที่ใกล้ตัวเรามากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูการป้องกันพร้อมๆกันเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ ครับเราได้ดูวิดีโอจบลงแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆทุกคนควรจะระมัดระวังตัวมากกว่านี้
ค่ะนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็หมดเวลาแล้วนะคะ มาพบกันใหม่ที่เดิมเวลาเดิม
กับรายการ
ตามรายการท็อปทีวีรู้สักนิดชีวิตจะปลอดภัย
Top TV รู้สักนิดชีวิตจะปลอดภัย ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ